บรรยากาศยามเช้าก็ดีดี สถานที่ ได้สร้างไว้ ได้ใช้ประโยชน์กันเต็มที่ทางเท้าก็สวยงาม อันนี้ชาวบ้านเพิ่นก็ได้เอาฟืนมาไว้สิข่อยก็สิได้กลาย มาเป็นคนดังไอ้นี่ ถ้าว่าได้ไปนี่ก็ได้กลายมาเป็นคนดัง <laughs> ฟืนนี่ก็เอาเป็นแบบไปดังไฟภาษาลาวเพิ่นว่า จ้ะสถานที่ยามเช้าก็สดชื่นแจ่มใสจ้ะ ตามไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ทางนี้ก็เขต ของจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึก ก็พร้อมรับสถานการณ์ทุกอย่างเพราะอนาคตข้างหน้า เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นได้ โควิดไป อะไรจะมา ที่ได้เว้าให้ ทุกท่าน ตอนแรก ฟังอะไรจ้ะ มาแน่นอนจ้ะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ผสมผสานกัน บ่ว่าจะเป็นทั้งสุขและทุกข์ สิหลับแต่สุขอย่างเดียวก็บ่ได้ สิหลับแต่ทุกข์อย่างเดียวก็บ่ได้การ ใช้ชีวิตของแต่ละคนก็ อยู่กับ ทักษะการใช้ชีวิตแล้วก็ต้นทุนชีวิตและหลายอย่างประกอบกันจ้ะ ก็สิมา เบิ่งมือนั้นที่ได้มาเบิ่ง ที่เขาต่อสู้กัน เกี่ยวกับพม่ารามันกับ สยามตอนที่ยังเป็นสยามอยู่ ตอนบ่ทันได้สร้าง หรือว่า ปรับปรุงสถานที่นี่ก็ สิมีเป็นโนนโพนสูง แล้วก็เป็น สั้นลงมาแล้วก็มีพวกหิน พวกเศษกระเบื้องต่างๆนานา ที่ได้ฝังไว้ ซุมื้อนี่ก็มีหลักฐานอยู่ในนี้เห็นเป็นประจักษ์อยู่ เป็นไอ้ หลักฐาน เก็บไว้จากที่ซ่อนกันไว้ สุดที่ใส่มือนี่ก็เป็นจุดอ่าชาวเขาปะปับกะยอ มาจาก อ่า สังขบุรีจ้ะอำเภอสังขบุรีใกล้ชายแดนเมียนมา นี่แหละจ้ะหลักฐานก็ยังมีหลงเหลืออยู่มากมาย ทางประวัติศาสตร์ แต่ก่อนเป็นโน่นดินก่อนที่สิ ได้เปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้ นี่ก็เปลี่ยนแปลงไปหลาย มองนี่ก็เป็นโน่น เป็นโนนดินสูง จ้ะ เป็นการ สร้าง บ้านแป้งเมืองในสมัยแต่ก่อน นี่จ้ะ จนได้ชื่อว่าบางกระเบื้อง จะมี เกิดขึ้น ที่ว่าได้ทำลาย บ่ให้พม่ารามันได้มาเฮ็ดอาหาร เป็นการหยุดกองกำลังทัพชั่วคราวใดก็ถือว่าความปลื้มใจ ของท่าน เจ้าพ่อมหาเหล็ก มี อ่าอนุสาวรีย์เพิ่นได้ อยู่นี่ละจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตามมาเรื่อยๆสดใสยามเช้า ชุดที่ว่าให้ฟังคือชุดป้าป้ากะย่อนี่ก็ คนที่ใส่นี่ก็ตามที่เขาว่ากันว่ากับบริสุทธิ์บ่เคยถือเอ่อล่วงล้ำมาก่อนสุดสีขาวนี่ละจ้ะ จังคอยนะจ้ะหันให้เบิ่งจ้ะ <laughs> ชุดเช้าเขาป้าป้ากะย่อ จ้ะก็เดินมาเรื่อยๆ มาเบิ่งสถานที่ อันนี้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ความเจริญมองนั้นก็ไปมองอ่าสูบน้ำของหมู่บ้านมาใส่น้ำประปา ชีวิตอันมหัศจรรย์นี่ถือเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยมนุษย์ทุกคน ล้วนมีความมหัศจรรย์ เรา เฮาเสียจังใดเฮาจังชีวิตเฮาจังสิพบความสุขมากกว่าความทุกข์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็น ของชั่วคราว หลายคนก็อยาก มั่งอยากมีอยากรวยอยากได้เสพ ความสุขสบาย แต่ว่าก็ ต้องกฎ ธรรมชาติก็มีอยู่ นี่จ้ะ มองข้างหลังจะพ่อมหาเล็ก ตามไปเบิ่งด้านหน้าเลยจ้ะ อันนี้ก็มาข้างหลังเพิ่น เดินลัดเลาะเข้ามาแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็สิเป็นต้นบะขามยักษ์ใหญ่ อายุเป็นร้อยปีตอนนี้ก็ได้ล่มลงไปแล้วตาม กฎธรรมชาติได้ พายุพายังมากอ่ะ หักคลื่นล่มลงไปนี่ก็มีต้น ไม้เป็นต้นเด็กน้อยเกิดขึ้น สถานที่ ของเจ้าพ่อมหาเล็กเพิ่นก็ได้มีการสร้าง อันนี้ข้อยก็ย่างมาแล้วก็เมื่อยคือกันขึ้นโน่น <laughs> นี่แหละจ้ะหมู่บ้านที่เสมอจันทร์ได้พักพำนักอาศัยอยู่ อันนี้ก็นมัสการ ความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือตัวแทน ของเพิ่น เป็นรูปแทนรูปเคารพสักการะหลวงปู่ศรีประทานพร อันนี้ก็มาเบิ่ง ฤาษี กับลิงจ้ะฤาษีเพิ่นก็มีสมาธิ ลิงเพิ่นก็ ให้การ หาอาหารโอไก่กับบินลงมาของเทิง มาให้ฤาษีเพิ่นได้บำเพ็ญเพียรจ้ะ ตามมาเบิ่งเจ้าพ่อมหาเล็กเลยจ้ะ ก็สร้างพลัง ความคิด คอยฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆก็สิได้เองเพราะว่า ทุกคนก็สิได้ลอง ลองในหลายๆอย่างที่อยากลองจ้ะพอได้ลองก็ได้ฮู้ภาษาลาวเพิ่นว่าสวะสว่างอะจ้ะ อันนี้ก็ ขอคารวะบูชา อันนั้นเพิ่นเจ้าพ่อมหาเล็กจ้ะ ผู้ที่ทำการต่อต้านข้าศึกพม่ารามันในอดีตเป็นการหยุดยั้งทัพไว้ได้ชั่วคราว อันนี้ก็ต้นมะขามส่วนหนึ่งเป็นร้อยปีที่ว่าได้ ถือพายุ แล้วก็กฎธรรมชาติเพิ่นแก่ชรามากเพิ่นก็บ่สามารถทนทานได้ต่อไปเหมือนตัวข่อยโคข่อยก็ต้องมาลายสิ้นไปคือกัน ก็มีต้นไม้หลายๆอย่าง ข่อยมักแต่บักทันนี่แหละ บักทันโบราณหน่วยน้อยๆ กินกับเกลือบักพริกนี่ นี่นะจ้ะบักทัน มันก็สิหล่นนำ เอ่อดินแล้วก็มาเก็บเอาหน่วยสุกมันหน่วยเหิม อันนี้ก็เป็น อ่า หลักฐาน เป็น ขอนมงขอนไม้ไม้บักขาม นี่จ้ะ นี่ก็มีบรรยากาศดี วันนี้ ก็ขอ ให้คุณแม่ทั่วโลกจงมีแต่ความสุขรวมทั้ง แม่ข้าพเจ้าด้วยตอนนี้แม่ข้าพเจ้าเพิ่นก็กลับบ้านเก่าไปแล้วเพิ่นก็ได้จากไปแล้ว ครับเป็นตาม กฎธรรมชาติคือว่านั่นแหละจ้ามันเป็นไปที่ว่า ไผก็บ่สามารถที่สิยั้งหยุดยั้งไว้ได้ จ้าตอนนี้ก็ มานั่งคุยกันสบายๆจ้า <laughs> จ้า โควิดซ่า หรือว่าโควิดหายไปแต่ว่าอันนี้ก็เหลือ สิ่งนี้ ไว้ให้ เป็น อนุสรณ์แต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ สิได้ใช้อีกบ่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจ้ะ ดอก อ่า ลีลาวดี ก็น่าชม สวยงาม แต่ว่าวันหนึ่งก็ต้องโรยรา เหี่ยวเฉาไปในที่สุดแล้วก็หล่นลงพื้นเป็นตามกฎธรรมชาติ ตอนนี้จิตใจของคนกับปรุงแต่งอยากได้อยากมีอยากเป็นคือข่อยนี่แหละแต่ว่าข่อยกับพยายามหูท่าน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ ให้ได้ลองคันได้ลองก็ว้าหวางกันจ้ะ คันได้ลองก็ได้สว่างสว่างก็ได้ฮู้ ได้ฮู้แล้วก็สิเกิดการเข้าใจผู้ใดสินำไปได้ประโยชน์จังใดก็เราไปก็ต้องเป็นอีกเป็นเรื่องหนึ่งจ้ะ ตอนนี้ก็ ขอจบคลิป ในวันแม่และความสุขวันนี้จงเกิดขึ้นครับคุณแม่ทุกคนทั่วโลกและร่วมข้าพเจ้าด้วยเด้อจ้า สบายสบายแฮปปี้จ้าสวัสดี